ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการทดสอบ Top Speed และ Acceleration Test โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Benelli Imperiale สี่ร้อย ซึ่งจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์แนว Classic Bike คันใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งจะพร้อมวางจำหน่ายในบ้านเรา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจ้ารถคันนี้จะมีอัตราเร่งและ top speed เท่าไหร่ยังไงบ้าง เรามาดูกันเลยครับ โอเคครับสำหรับความเร็วสูงสุดที่ทดสอบได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้คือรอบตัดแล้วนะครับ ถ้าเอาตามที่บิดเมื่อกี้นะ ส่วนความเร็วของ จี พี เอส นะครับ ที่วัดได้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าค่อนข้างน่าพอใจนะครับ ไม่เพี้ยนน้อยมากๆ ทีนี้ถามว่าแล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับเจ้า Benelli Imperiale สี่ร้อย คันนี้ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ ที่ YouTube Channel MotoRival ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วย และห้ามลืมกด following พร้อมกด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับในวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็คงต้องขอลากันไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ